แทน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  สวัสดีครับผมเท่ฮัมเบอเรอนะครับผมวันนี้ ผมจะมาเซอร์ไพรส์ลูกชาย เป็นวันเกิดของ กาย เซ็นเตอร์ Channel นะครับผม แล้วผมจะทำ เค้ก วันเกิดด้วยตัวเองแล้วก็ไก่ เค เอฟ ซี ที่เขาต้องการกินนะครับ เป็นไก่ป๊อปนะครับผม เรา จะทำโดยแม่ครัวคือแม่บ้านนั่นเองนะครับผม ลองไปดูกันครับว่าจะมีอุปกรณ์อะไรบ้างไปกันเลย มาดูอุปกรณ์ไก่ เค เอฟ ซี บ้านๆของเรานะครับว่าจะมีอะไรอ่าแม่ครัวแนะนำครับ
อ่ามีไก่หั่นเป็นชิ้นแล้ว ชิ้นเล็กๆอืมแล้วก็พริกไทยป่น
ไก่หั่นเป็นชิ้น พริกไทยป่น
แล้วก็ผงปรุงรส
ผงปรุงรสนะครับผมอันนี้คือส่วน ประกอบของไก่ เค เอฟ ซี เอาละครับผมมาถึงขั้นตอนการหมักนะครับ การหมักเนื้อไว้ หนึ่งคืนใช่ไหม
ใช่
หนึ่งคืนครับผม นี่นะครับดูนะครับ ว่าเนื้อเรามันมีอะไรบ้างเอ่ย เอาเลย แม่ครัวจัดการ
อ่าอันดับแรกเราก็ใส่ผงปรุงรสไปนะคะ อันนี้ก็คือตามชอบเลยค่ะ เราชอบประมาณไหนเราก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยพริกไทยป่นนะคะ พริกไทยป่นก็เหมือนกันค่ะ ใส่ตามชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ขยำให้เข้ากันนะคะ ขยำให้ เครื่องปรุง ให้มันเข้ากับเนื้อไก่ ขยำให้ทั่วนะคะ เพราะว่าอันนี้ก็คือ ทำให้เด็กทานเนาะ เราก็เลยไม่ใส่เผ็ดนะคะ
โอเคครับผมแล้วก็มาใส่ตู้เย็นไว้ อ่าในอุณหภูมิที่เหมาะสมนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำหมักมันเข้าเนื้อนะครับผมนะ อ่า โอเคครับ เอาละครับผมก็มาถึงขั้นตอนการทำเค้กกันแล้วมาดูส่วนผสมโภชนาการว่าจะมีอะไรบ้างนะครับอ่าแม่ควรแนะนำเลยครับ
ก็จะมีแป้ง สาลีหรือแป้งอเนกประสงค์นะคะ ที่เขาไว้ใช้ทำเค้กกันนะคะ แล้วก็มีผงฟูหรือเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ แล้วก็มีนมจืด นมจืดนี่เราจะเอายี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ นมรสจืด แล้วก็แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดเพื่อที่เราจะไว้ใช้สำหรับทำแล้วก็ นมข้นหวานสำหรับทำซอสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็มีไข่ไก่ค่ะ มีผงโกโก้ ผงโกโก้นี่เราจะเอายี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็เนยค่ะ แล้วก็น้ำมันถั่วเหลืองค่ะ
น้ำมันนี่ต้องเป็นน้ำมันถั่วเหลืองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เราจะใช้น้ำมันรำข้าวก็ได้ ถ้าเราไม่มีน้ำมันถั่วเหลือง เรามีน้ำมันรำข้าว เราก็ใช้น้ำมันรำข้าว
คือน้ำมันปาล์มน้ำมันอะไรนี่ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเคครับผม นะฮะอุปกรณ์ของเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผม
ก่อนอื่นเราต้องทำ buttermilk ก่อนโดยการ เอานมสด กับน้ำมะนาวหนึ่งช้อนชานะคะ ผสมกันเลยค่ะ คนผสมกันเลย แล้วก็ทิ้งไว้แป๊บหนึ่งเราไปเตรียมแป้งกันก่อน ทำส่วน ของไข่แดงก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปปลายช้อน ใส่น้ำมันถั่วเหลือง ใส่น้ำตาล ลงไป แล้วเราก็ใส่ buttermilk ที่เราทำไว้
บัตเตอร์มิลค์ที่ผสมกับน้ำมะนาวนั่นเองนะครับผม
เสร็จแล้วเราก็ คนให้เข้ากันก่อน
นี่ครับผม เราไม่มีเครื่องปั่น เราเอาแบบบ้านๆนะครับทำกินเอง
มั่วๆไป
<laughs> ครับผม ใครจะลองเอาไปทำดูก็ทำได้นะครับผม แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องเท่ฮัมเบอร์เลยนะครับผมแล้วก็แป้ง ใช่ไหมเราต้องผสมแป้งด้วยไหม
ใช่
นะครับผม
เราต้อง ร่อนแป้งใส่แล้วก็ต้องค่อยๆร่อนไป
เชฟ อื ม เอาละครับผมขั้นตอนต่อไปคือ ร่อนโกโก้กับอะไรครับ
ร่อนโกโก้กับ ผงฟูค่ะร่อนไปพร้อมกันเลยก็ได้ค่ะร่อนลงไป
ผงฟูนะครับผม
ทีนี้เราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ
นี่นะครับผม ก็ตอนที่แบบว่า เข้ากันหมดแล้วนะครับคือคนเข้ากันหมดแล้วนะครับผมนะ ใช่ไหมครับเซฟ
ใช่ค่ะ พอเราคนส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้แล้วก็ไปทำส่วนของไข่ขาวค่ะทีนี้
มาในส่วนของไข่ขาวกันแล้วครับผมมีอะไรบ้างเชฟ
เราจะบีบน้ำมะนาวลงไป สี่ห้าหยดนะคะ
ห้าหยด
อันนี้เราไม่มีเครื่องตีนะคะ เราก็จะใช้มือนี่แหละตี เราก็จะใช้มือตีแล้วก็จะค่อยๆตีไป
เอาละครับขั้นตอนต่อไป
นี่นะครับผม ตีพอขึ้นฟองแล้วทำไงต่อครับเชฟ
ค่อยๆเอาน้ำตาลใส่ไปทีละน้อยค่ะ
เอาน้ำตาลใส่ไปทีละน้อย เอาใหม่นะครับท่านผู้ชมเราจะเปลี่ยนภาชนะนะครับผม ภาชนะคือถ้วยมันเล็กไปเราจะมาเปลี่ยนใส่ชามนะครับผมเพื่อที่จะขยายพื้นที่ในการปั่นเข้าไปให้มันใหญ่กว่าเดิมนะครับ อ่า
เพื่อ จะได้ตีได้ถนัดถนัด
ครับผมนะ เลย อ่า เอาล่ะครับผม หลังจากที่ปั่นมาจนได้เนื้อครีมแล้ว อ่า ยกให้คนดูดูหน่อยครับ นี่นะครับผม จะได้เนื้อครีมแบบ แต่ว่าตั้งยอดเลยนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม แล้วเราก็จะเอาไปทำ
ผสมกันกับ
สมกันกับ
เนื้อช็อกโกแลตที่เราเตรียมไว้
นี่นะครับผม กับเนื้อช็อกโกแลตนะครับผม
เทลงไปเลยนะคะ ก็คนให้เนื้อส่วนผสมเข้ากันเลย ให้เป็นเนื้อเดียวกัน คนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเข้ากัน
อืม อืมชามก็บัลเลอร์บัตเทอร์นะครับผมนะ อืม ดูสิครับ เอาเรารอดูตอนที่ตีเข้ากันเลยดีกว่าครับผม อ่า นี่นะครับ เค้กบ้านๆของเราเชฟได้ทำการรองภาชนะที่ว่าจะเอาไปนึ่งนะครับผม
เราก็เทใส่ลงไปเลยค่ะ
อืม โอเค เทใส่ลงไปเลย
นี่เราจะทำสูตรนึ่งนะคะ เราไม่อบนะคะ เราไม่มีเตาอบค่ะ
ประมาณนี้แล้วก็เอาไป
เราไปนึ่งค่ะ
เอาไปนึ่งเลย ไปเลย ลุย
วอร์มหม้อนึ่งไว้ก่อนให้มันร้อนก่อนเสร็จแล้วเราก็เอาไปวางเลย
ครับผม
ปิดฝาไว้ค่ะ
ปิดฝาเลย อ้าว เรามาถึงขั้นตอนการทำอะไรครับเชฟ
ทำซอสครีมช็อกโกแลตค่ะ
ทำซอสครีมช็อกโกแลต
ค่ะส่วนประกอบก็จะมีน้ำตาลทราย
ส่วนประกอบเรา
ผงโกโก้ เนย น้ำเปล่า นมจืด แล้วก็แป้งข้าวโพดที่เราผสมนมแล้วนะคะ แล้วก็เทน้ำเปล่าลงไปก่อนค่ะ
น้ำเปล่าลงไปก่อน
ใส่
ผง
ผงโกโก้ลงไปเลยพอน้ำตาลทรายลงไปเลย
ผงโกโก้เนาะ หูกลิ่นหอม
นมลงไปเลย คนให้เข้ากันก่อน คนให้เข้ากันก่อนนะคะ
เอาละครับผม ในจังหวะนี้จนคนเข้ากันจนแบบว่าเหนียวขึ้นมาทันทีแล้วนะฮะเป็นหน้าเค้ก
เหนียวเป็นซอสแล้วนะคะ
อ่า
เดี๋ยวเป็นซอสแล้วเราก็ปิดแก๊สแล้วก็เอาออกมาแล้วเราก็ใส่เนยลงไปค่ะ
แล้ว ไหนลงไปเลย
คนให้เนยละลายไปกับช็อกโกแลตค่ะ
ครับผม ได้กลิ่นหอมช็อกโกแลตมากๆเลยครับ คือกลิ่นออกมาจากเตาใหม่ๆนะครับผม หอม หอมแบบหอมละมุนนะครับผมแบบว่าต้มเองครับต้มในหม้อนะครับผมแบบวิถีชาวบ้านนะครับผม เอาละครับผม
เค้กก็จะไม่ค่อยสวยนะคะ เพิ่งทำครั้งแรก ก็จะประมาณนี้แหละ อุปกรณ์อะไรก็ไม่มีก็ แต่งในถาดนี่เลย ง่ายดี ทำกินเองนะคะ
ทำกินเองเป็น
อืม
วันเกิดของน้องกายนั่นเองนะครับผม
อืม
แล้วเราก็ แต่งหน้าเค้กนะครับ
ก็จะทำเค้กแบบยืดยืดเยิ้มเยิ้ม
ครับผม แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นหน้านิ่ม
อืม
เยิ้มๆ
นี่แหละครับผม ครับผม แล้วก็มาถึงเช้าวันที่สามนะครับ กับการถ่ายคลิป เมื่อวานได้ทำการแยกไก่ออกไว้แล้วก็ มา ทำเป็นแกงเขียวหวานนะครับ แต่ตอนนี้เดินไม่ได้ครับ จะเอาไป วัดนะครับผม ไปถวายพระ แล้วก็มี รองเท้า มีขนม มีน้ำ มีเค้ก นะครับ แต่เค้กนี่ไอไอเค้กตัวนี้เป็นเค้กไปถวายพระนะครับ คือซื้อมาครับผม ไอที่ทำนั้นยังทำไม่เสร็จครับ เดี๋ยวจะมาให้ชมตอนเย็นนะครับผม ไปวัดกันดีกว่า
ลุกขึ้นรถ เออ ก็ว่าให้มันเอา
แทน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  นี่ครับผมหลังจากที่ ทำกันมาทั้งวันว่ามันมีคุณค่าทางจิตใจครับผม ผมเลยอยาก ทำให้ลูกชายนะครับ แล้วก็รอดูไก่ป๊อปกันเลย นี่ก็คือไก่ป๊อปที่เราได้ทำกันนะครับผม ได้ประมาณสักสองถ้วยนะครับ แล้วก็ ก็จะประมาณนี้ชุบแป้งทอดนะครับ Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy birthday to you เป่า
สุขสันต์วันเกิดเด็กดื้อหนึ่งคน